สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องของขวัญแฟมิลี่จะมารีวิวแล้วก็ทดลองใช้งาน อุปกรณ์ไร้สายตัวใหม่ของโอซูกะกันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเติมลมไร้สายนะครับ เดี๋ยว เพิ่งพัสดุเพิ่งมาส่งครับ เดี๋ยวลองแกะดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทางร้านแพ็คมาค่อนข้างบางนะครับ เดี๋ยวแกะดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราต้องตัดตรงนี้ออก ก็ทางร้านห่อกันกระแทกมาค่อนข้างบางนะครับ ทำให้มันมี กล่องบุบบ้างนะครับ ส่วนอุปกรณ์ข้างใน ก็ ไม่มี น่าจะไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ใส่มาในถุงแบบนี้ ทิ้งไป ก็แถม หัวเติมลมมาสองแบบนะครับ อันนี้ใช้เติมพวกลูกบอล ลูกวอลเลย์บอลนะครับ จำได้ ใช้งานกันอีกทีนึงครับ อันนี้ก็ ไม่รู้เติมอะไรเหมือนกันครับ ไม่เคยใช้นะครับ หรือว่าอาจจะเติมจักรยาน เดี๋ยวมาดูงานประกอบของเครื่องตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ก็ ลื่นๆนะครับ วัสดุเป็นพลาสติก สีดำ แดง แล้วก็เหลืองนะครับ ตัดด้วยเทาตรงด้ามจับ ตรงนี้ก็เป็นยางนะครับ แต่ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะครับ มันยังรู้สึกลื่นๆอยู่นะครับ ไม่ค่อยกระชับ ไม่ค่อยมัน มันไม่ค่อยเอ่อ หนืดๆเท่าไหร่นะครับ มันเป็นคล้ายๆพลาสติกนะครับ ไม่น่าจะเป็นยาง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งนี้ก็แถมมาอีกตัวนึงนะครับ เอ่อผมไม่เคยใช้หัวเติมแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวค่อย เอ่อศึกษาแล้วก็ทดลองใช้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็รายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นรหัสเครื่องนะครับ โอ ซี เอ ไอ เจ็ดแปดหก นะครับ เอ่อ Max Working Pressure นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ หรือ สิบจุดสาม บาร์นะครับ Max Air Flow สามสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ของ Osuka นะครับ ก็ใครซื้อมาแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนนะครับของ Osuka สแกนตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ Serial Number ของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ผมชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับ น้ำหนักก็ หกร้อยแปดสิบกรัมนะครับ ตัวเปล่ายังไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองทดลองใส่แบตเตอรี่ดูนะครับ ก็เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ขนาดเอ่อสองแอมป์นะครับ เออลืมบอกไปว่าผมสั่งตัวเปล่ามานะครับ ตัวนี้ ใส่แบตเตอรี่ สองแอมป์ก็ หนึ่งพันแปดสิบ กรัมนะครับ เกือบเกือบหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับ เดี๋ยวลองใส่แบต สี่แอมป์นะครับ ก็แบตใช้กับของโอซุกะได้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ อย่างแบตตัวนี้ สี่แอมป์ก็เป็นแบตรุ่นเก่านะครับ โอ้ โอ้ใส่ไม่ได้หรอ โอ้ใส่ได้ครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ โลสองขีดเกือบโลสามขีดนะครับ ตัวชุดเต็มนะครับ มันจะให้แบตสองแอมป์มาครับ แต่พอดีผมมีแบตหลายก้อนนะครับ ก็สั่งตัวเปล่ามานะครับ ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ผมได้มาในราคา แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ จริงๆราคามันอยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่มีแบตเตอรี่แถมมาให้ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มั้งครับ ก็สำหรับตัวนี้มันออกมาพร้อมๆกับไขควงคลัตช์ของโอซุกะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี ไฟฉายนะครับ ไฟฉายเป็นแท่งๆด้ามจับแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหัว ไฟสปอตไลท์ตรงนี้สามารถสามารถพับขึ้นลงได้นะครับ อันนั้นใกล้จะออกมาแล้วครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นกาพ่นสีนะครับของเอ่อ เครื่องมือเอ่อเครื่องมือชุดใหม่ของโอซุกะนะครับ ก็เดี๋ยวดูสถานะแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก็แบตเต็มนะครับสาม สามขีดสามก้อน นี่นะครับคู่มือเขาก็จะบอกไว้ว่าวิธีการใช้งานนะครับ ก็แล้วก็ เอ่อหัวตัวนี้ ก็เป็นใช้เป็นยกขึ้นนะครับ แล้วกดลงก็จะหนีบแบบนี้นะครับ เป็นการล็อกให้ติดอยู่กับเอ่อ เอ่อจุบลมนะครับ อันนี้น่าจะใช้กับพวกมอเตอร์ไซค์นะครับ รถกระบะยังไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ่ออันนี้ ใช้กับ ลูกฟุตบอลนะครับ นี่ลูกฟุตบอล ก็จิ้มเข็มแทงนะครับ เข้าไปในรูรูเติมลมของที่ลูกฟุตบอลนะครับ ลูกวอลเลย์บอลนะครับ เด้งขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ปุ๊บ แล้วก็ ตบ ตบลงนะครับ หนีบลงแล้วก็มันก็จะยึดแน่นแล้วนะครับ แล้วก็จิ้มเข็มเข้าไปในลูกฟุตบอลนะครับ ผมไม่มีลูกฟุตบอลเอาไว้สาธิตนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองกับ พวกรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ อันนี้สีทองนี้ใช้กับ จุบลมเติม จักรยานนะครับ อันนี้ก็ลูกบอล ส่วนอันที่ติดอยู่ตั้งแต่แรกก็น่าจะเป็นพวกกระบะรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะนะครับ เดี๋ยวจะทดลองเปิดเครื่องดูนะครับ ก็เริ่มจากใส่แบตเตอรี่นะครับ กดปุ่มตัวสีแดงๆตรงนี้ลงนะ เพื่อให้แง่งตรงนี้มันลงไปนะครับ จะได้ใส่ได้ง่ายปุ๊บนี่ แล้วก็กดปุ่ม power ตรงนี้ ปึ๊บนี่มันก็จะมี ตัวเลขนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่ง ปุ่ม power ถ้าเรากดมันจะเป็นหมุน หน่วย หน่วยเติมลมไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้มันเป็น พี เอส ไอ อยู่นะครับ ตอนนี้ โฟกัส โฟกัส ตอนนี้มันเป็น พี เอส ไอ อยู่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นบาร์แล้วนะครับ นี่ตอนนี้เป็นบาร์แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ผมไม่รู้จักนะครับ พี เอส เอ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่เคยใช้ เอ่อตัวย่อมันเป็น เค พี เอ นะครับ คาปาอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจขออภัยด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ พี เอส ไอ กับหน่วยบาร์นะครับ นี่ จะทดลอง พี เอส ไอ นะครับ นี่ก็ พอได้หน่วยเป็น พี เอส ไอ นะครับ เราก็กดปุ่มบวกลบนะครับ เพื่อที่จะต้องการตั้งค่าว่าเราจะใช้เติมลมยางที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติเติม สี่สิบ นะครับ ได้แล้วค่า สี่สิบ ตรงนี้ก็กดเติมนะครับ ก็เสียงดังพอสมควรนะครับ มันจะไม่เหมือนเอ่อพวกสว่านนะครับ ถ้าสว่านมันต้องกดค้างใช่ไหมครับ อันนี้กดทีเดียว กดทีเดียวแล้วมันก็ค้างเลยนะครับ เพราะว่าเติมลมมันก็ค่อนข้างต้องจะใช้เวลานะครับ เอ่อ มันไม่มี safety อะไรมาให้เลยนะครับ สมมุติว่า เมื่อกี้ที่ผมลองใส่แบตครั้งแรกนะครับ คือมันไกมันอยู่ในตำแหน่งใช้งานพอกดปุ่ม power เปิดปุ๊บ มันก็ทำงานเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปทดลองใช้งานกันดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ๋อเดี๋ยวดูข้างกล่องเพิ่มนิดนึงนะครับ หัวต่อลมนะครับปึ๊บปึ๊บโฟกัส ท่อลมนะครับ ยาว สามสิบห้า เซนนะครับ พร้อมหัวเติม หนึ่ง เส้นนะครับ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ส่วนสีทองอันนี้นะครับ เอาผิดอัน สีทองเติมเสือภูเขานะครับ อันนี้เติมอุปกรณ์กีฬา เออ ไม่ได้ดูข้างกล่องตั้งแต่แรก สีแดงๆที่ติดมากับข้างเครื่องนะครับ ก็ เติมพวกอุปกรณ์ของเล่นนะครับ พวกเอ่อ พวกสระน้ำเป่าลมอะไรพวกนี้นะครับ ของเล่นเด็กนะครับ นี่ บ้านไหนมีลูกอ่อนนะครับ เหมาะเลยนะครับ เด็กชอบเล่นเครื่องเป่าลมอยู่แล้ว รับประกันหกเดือนนะครับ อัตราการไหลเมื่อกี้ผมกล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ ก็นี่ที่เขาโฆษณานะครับ เติมลมเร็วนะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ หรือ สิบจุดสาม บาร์ ข้างต้นที่ผมพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ อย่างสายเดินทางก็ใส่ ในกระเป๋าใส่ใต้เบาะรถสบายเลยนะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลใช้งานง่ายนะ อันนี้ก็แนะนำนะครับว่า แต่ละชนิดควรเติมลมที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ รหัสของตัวนี้นี่นะครับ โอ ซี เอ ไอ เจ็ดแปดหก เอ็น นะครับ เอ็น ก็คือตัวเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่มาให้ ส่วนใครที่มีแบตเตอรี่แล้วก็สั่งตัวนี้ไปเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีแบตเตอรี่ นะครับ ก็จะสั่งเป็นตัวแรกก็แนะนำให้เป็นตัวที่มันมีแบตมาให้นะครับ จะได้ใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อพร้อมชุดมันจะถูกกว่าซื้อแยกนะครับ แบตเตอรี่ ไปทดลองกันเลยดีกว่าครับ เสียเวลา หน่วยเป็นบาร์ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น พี เอส ไอ ก่อนนะครับ นี่ พี เอส ไอ แล้ว ก็ใช้ตัวที่มันติดมากับเครื่องนะครับ เป็นสายตัวนี้นะครับ จิ้มลงไปเลยครับ อ๋อ แล้วมันก็ขึ้นค่า แรงดันที่อยู่ในล้อยางตรงตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวผมลองปล่อยดูนะครับ ว่ามันจะลดไหม อุ้ย เข้าหน้า ก็ปล่อยไปพักหนึ่งแล้วนะครับ เออมันดับไปแล้ว เปิดเครื่องใหม่ เอ้ย เปิด เปิดแล้วมันทำงานเลยนะครับ มันไม่มี safety ก็ผมปล่อย ปล่อยลมไปประมาณเกือบสองนาทีนะครับ ลง นี่เหลือ สิบหก นะครับ จากเมื่อกี้ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ก็ สิบหก พี เอส ไอ สิบหก พี เอส ไอ นะครับ คราวนี้เราก็ ตั้งค่าเรา เราจะต้องการ เอ่อ ลมที่เท่าไหร่นะครับ ก็สมมุติเติมสัก ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ใส่ไปปุ๊บ กดให้สุดนะครับ แล้วล็อก นี่ตอนนี้มันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เมื่อกี้ผมเติมไปหน่อยนึงแล้ว คราวนี้เราก็กดเติม นี่นะครับ พอมันได้ ยี่สิบสอง ตามที่เราตั้งกำหนดไว้ มันก็จะตัดไปเองเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นรถแทรกเตอร์เลยนะครับ ก็ใช้งานได้จริง เครื่อง เครื่องไม่ร้อนนะครับ ยังไม่ร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวไปรถมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับ เดี๋ยวรถยนต์กันก่อนนะครับ รถกระบะหรือรถยนต์ รถกระบะก็ได้ครับ เดี๋ยวเช็คกันก่อนว่าตอนนี้ลมอยู่ที่เท่าไหร่ ทำงานตลอดเลย ลมอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า วันนั้นผมเติมที่ปั๊ม สามสิบห้า นะครับ ผมเติม เอ่อ สามสิบห้า บาท เอ่อ พี เอส ไอ นะครับ ก็เดี๋ยวถอดออกมาเพื่อตั้งค่าก่อนตั้งที่ สามสิบห้า สามสิบหก ก็ได้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ก็จิ้มเข้าไปนะครับ กดล็อก แล้วก็ปั๊ม นี่ตัดแล้วนะครับ สามสิบหก พี เอส ไอ โอ้ ทำงานอีก ปิด ไปมอไซค์กันครับ ได้เห็นไหม อันนี้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นยางวิบาก ไปดูนะครับว่ามันมีลมอยู่อะไร ผมจอดนานนะครับ ยางก็เริ่มอ่อนแล้วครับ ตัวแข็ง ไม่มีลมเลยนะครับ จะเอาใหม่ ไม่มีลมเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตั้งค่า เติมสัก สิบ พี เอส ไอ นะครับ เติมสักห้าก็ได้ครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปให้แน่น แล้วกดพับลง อึ๊บ แล้วก็สั่งทำงานปั๊มนะครับ เอาแป๊บเดียวห้าแล้ว เดี๋ยวเอาสักยี่สิบนะครับงั้น โอเค เอื้อแน่น เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเช็คลมดูนะครับว่าเหลืออะไร เอื้อสิบแปดอีกสิบเก้านะครับ น่าจะออกเมื่อกี้ทำไม อืมโอเคได้ครับเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปกันนะครับ หลังจากเอาไปทดลองใช้งานแล้วนะครับ ก็ ถือว่าคุณภาพการทำงานค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ จากที่ทดลองใช้งานแล้วสำหรับเครื่องเติมลมไฟฟ้าสำหรับเครื่องเติมลมไร้สายตัวนี้ก็จะเหมาะกับผู้ที่ เดินทางบ่อยๆนะครับ หรือว่า ออกทริปอะไรบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่า แก๊งรถกระบะออฟโรดอะไรนะครับ เข้าป่ามีตัวนี้ก็อุ่นใจนะครับ อย่างน้อยก็ ช่วยเหลือเบื้องต้นได้นะครับ ก็จากที่ผมทดลองใช้งานไปสักพักนะครับ เครื่องไม่ร้อนเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ไม่ร้อนนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ส่วนเวลาการใช้งานเติมลมนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเรามีแบตก้อนใหญ่อย่างพวก ซี เอ็ม เราก็สามารถ ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ แต่สามารถแก้ไขเบื้องต้นได้อย่างแน่นอนนะครับ จากที่ผมได้ทดลองใช้เมื่อกี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ การใช้งานก็จะเหมือนเครื่องเติมลมตามปั๊มน้ำมันนะครับ ก็ให้เราเปิดเครื่องนะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าแรงดันที่เราจะต้องการนะครับ อย่างสมมุติรถกระบะรถยนต์ก็ใช้กันอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ โดยทั่วไปแล้วก็เราตั้งค่าเสร็จแล้ว เราก็ เอาหัวเติมเนี่ยครับไป ใส่เข้ากับจุ๊บเติมลมนะครับ แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอตรงนี้มันก็จะขึ้นค่าแรงดันลมในยางปัจจุบันนั้นนะครับ อย่างสมมุติเหลือ ยี่สิบ นะครับ เราตั้งค่า สามสิบห้า แล้วก็กดทำงานไปนะครับ แล้วก็เลขก็จะรันไปเรื่อยๆจนถึง สามสิบห้า แล้วมันก็จะตัดหยุดไปเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้ได้ทั้งรถกระบะรถยนต์ เอ่อ รถมอเตอร์ เอ่อ รถกระบะ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ส่วนจักรยานยนต์เขาก็จะมีหัวที่แถมมาให้นะครับ อย่างที่ต้นคลิปนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ของเล่นเด็ก ลูกฟุตบอลอะไรต่างๆ อุปกรณ์การกีฬา ก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นท่านพ่อบ้านนะครับ ที่ลูก เอ่อ ซื้อสระว่ายน้ำที่เป่าลมนะครับ หรือว่าบ้านลมนะครับ ตัวนี้ก็รับจบเหมือนกันนะครับ นี่ไม่มี มีตัวแถมมาให้นะครับ ก็แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ปัจจุบันราคาผมเห็นอยู่มันประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เป็นตัวเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มี สายชาร์จมาให้นะครับ สำหรับใครหรือมีสำหรับใครที่มีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็ จัดเลยครับ คุ้ม คุ้มค่าแน่นอนครับ ติดรถไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ติดรถไปก็อุ่นใจนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยเหลือก่อนจะไปร้านปะยางนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับ ก็ผมตกหล่นข้อมูล หลายอย่างนะครับ ที่ไม่ทราบเพราะผมไม่ได้ดูรีวิวของช่องอื่นอะไรมาเลยนะครับ ของเพิ่งมาส่งวันนี้ผมก็แกะทดลองใช้แล้วก็รีวิวกันเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ